สวัสดีครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่เนยลงไป และบี้เนยให้แตกตัวนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันกับเนยนะครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆ ให้เข้ากันอย่างดีนะครับ ครับ พอเริ่มได้ที่แล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยแป้งเลยนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ จนเข้ากันเป็นอย่างดีนะครับ ครับ ถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันหนืดมากนะครับ เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ อย่าเติมเยอะนะครับ ครับ พอมันเริ่มได้ที่แล้วนะครับ พอมันสวยงามแล้วนะครับ เราก็เติมผงฟูลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องมากนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็นำเนยมาทาที่ภาชนะที่เราจะใส่นะครับ เพื่อไม่ให้มันติดภาชนะนะครับ จะได้สวยงามครับเวลาแกะออกมาครับ พอเราทาเนยทั่วแล้วเราก็นำนี้เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งไฟนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จัดการนะครับ เอาลงลงไปนึ่งนะครับ สวยงามครับ นึ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนมันสุกนะครับ แล้วเราก็ พักไว้ให้เย็นเล็กน้อยนะครับ นั่นแหละนั่นแหละครับ พักไว้ให้เย็นเล็กน้อย แล้วก็เอาขึ้นมานะครับ รับประทานได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ